สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัครใช้งานแอปพลิเคชัน SCB easy ของธนาคารไทยพาณิชย์เวอร์ชัน สามจุดสี่ศูนย์ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ อัปเกรดเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปธนาคารหรือตู้ ATM อีกต่อไปนะครับ สมัครผ่านแอปพลิเคชัน SCB easy โดยตรงนะครับ ทำอยู่ที่บ้านทั้งหมดนะครับ เมื่อท่านดูคลิปนี้จบแล้ว ผมเชื่อว่าทุกท่านต้องทำได้อย่างแน่นอนนะครับ การสมัครใช้งานแอปพลิเคชัน SCB easy ก็จะมีอยู่ สี่ ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางที่ หนึ่ง สมัครผ่านบัตร SCB ในกรณีที่ท่านมีบัตรเดบิต บัตรเครดิต บัตรกดเงินสดต่างๆนะครับ ช่องทางที่ สอง สมัครผ่านการตรวจสอบใบหน้า ช่องทางนี้นะครับสำหรับท่านที่ไม่มีบัตร SCB ไม่มีบัตรเดบิต บัตรเครดิต บัตรกดเงินสดต่างๆนะครับ ช่องทางที่ สาม สมัครผ่านตู้ ATM ในกรณีท่านมีบัตร ATM ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ช่องทางที่ สี่ สมัครที่สาขาธนาคารโดยตรงนะครับ ให้พนักงานทำให้ทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัครผ่านช่องทางที่ หนึ่ง และช่องทางที่ สอง นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมในการสมัครแอปพลิเคชัน SCB easy หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนของท่าน สอง บัญชีเงินฝากของธนาคารไทยพาณิชย์ สาม บัตรเดบิต บัตรเครดิต บัตรกดเงินสดในกรณีสมัครผ่านช่องทางที่ หนึ่ง นะครับ สี่ โทรศัพท์สมาร์ทโฟน ระบบ Android iOS หรือว่า หัวเว่ยก็ได้นะครับ พร้อมเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ใช้ได้นะครับ และสามารถรับรหัส โอ ที พี ต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ เมื่อท่านเตรียมพร้อมแล้วเรามาสมัครกันได้เลยนะครับ ผมจะเริ่มสอนสมัครใช้งานแอปพลิเคชัน SCB easy ช่องทางที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ ก็คือสมัครผ่านบัตร SCB หรือว่าบัตรเดบิต บัตรเครดิต บัตรกดเงินสดต่างๆนะครับ หนึ่ง ให้ท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน SCB easy จะเป็น App Store Google Play หรือว่า App Gallery ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วแต่โทรศัพท์ของท่านจะเป็นระบบปฏิบัติการอะไรนะครับ เมื่อท่านดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้ท่านเปิดขึ้นมานะครับ สอง เลือกคำว่าใช่ ถ้าท่านเป็นลูกค้า SCB นะครับ สาม ระบุหมายเลขประจำตัวประชาชนของท่าน หรือว่าหมายเลขพาสปอร์ต หมายเลขบัตรต่างด้าว และวันเดือนปีเกิดแล้วกดถัดไปนะครับ สี่ ระบุเลขบัตร เอ ที เอ็ม และรหัส เอ ที เอ็ม เลขบัตรเครดิต และวงเงินบัตรเครดิต เลขบัตรกดเงินสด และวงเงินบัตรกดเงินสด แล้วกดถัดไปนะครับ ห้า อ่านเงื่อนไขข้อกำหนดและกดยอมรับ หก เลือกหมายเลขโทรศัพท์ที่รับรหัส โอ ที พี และกดถัดไปเพื่อใส่รหัส โอ ที พี ที่ได้รับ หมายเลขโทรศัพท์ในที่นี้นะครับ ต้องเป็นหมายเลขที่ท่านลงทะเบียนไว้กับธนาคารไทยพาณิชย์เท่านั้นนะครับ เจ็ด ตั้งรหัสพินหกหลัก เน้นย้ำนะครับ รหัสพินท่านต้องจำให้ได้นะครับ แล้วกดถัดไป แปด การสมัครสำเร็จ กดถัดไปเพื่อเริ่มการตั้งค่าการใช้งานครั้งแรกนะครับ ก็เสร็จสิ้นในการสมัครใช้บริการแอปพลิเคชัน SCB easy สำหรับช่องทางที่หนึ่งนะครับ สมัครด้วยบัตร เอส ซี บี บัตรเดบิต บัตรเครดิตต่างๆนะครับ ช่องทางที่สองนะครับ สมัครผ่านการตรวจสอบใบหน้า ช่องทางนี้นะครับสำหรับท่านที่ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม บัตรเดบิต บัตรเครดิต บัตรกดเงินสดต่างๆนะครับ สามารถสมัครได้โดยให้ท่านทำตามขั้นตอนดังนี้นะครับ หนึ่ง ให้ท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน SCB easy นะครับ จะเป็น App Store Google Play หรือว่า App Gallery ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วแต่โทรศัพท์ของท่านจะเป็นระบบปฏิบัติการอะไรนะครับ เมื่อท่านดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้ท่านเปิดขึ้นมานะครับ สอง เลือกคำว่าใช่นะครับ ถ้าท่านเป็นลูกค้า เอส ซี บี นะครับ สาม ระบุหมายเลขประจำตัวประชาชนของท่านนะครับ หมายเลขพาสปอร์ต หรือว่าหมายเลขบัตรต่างด้าว และวันเดือนปีเกิด แล้วกดถัดไปนะครับ สี่ เลือกสมัครใช้งานด้วยการตรวจสอบใบหน้านะครับ ห้า เริ่มสแกนใบหน้าให้ท่านถอดหมวก ถอดแว่นตา และเลื่อนหน้าให้อยู่ในกรอบและกดถัดไปนะครับ และทำตามขั้นตอนยืนยันตัวตน หก อ่านเงื่อนไข ข้อกำหนดและกดยอมรับ เจ็ด เลือกหมายเลขโทรศัพท์ที่รับรหัส โอ ที พี และกดถัดไปเพื่อใส่รหัส โอ ที พี ที่ได้รับนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ในที่นี้นะครับ ต้องเป็นหมายเลขที่ท่านลงทะเบียนไว้กับธนาคารไทยพาณิชย์เท่านั้นนะครับ แปด ตั้งรหัสพินหกหลัก เน้นย้ำนะครับ รหัสพินท่านต้องจำให้ได้นะครับ แล้วกดถัดไป เก้า การสมัครสำเร็จกดถัดไปเพื่อเริ่มตั้งค่าการใช้งานครั้งแรกนะครับ ก็เสร็จสิ้นในการสมัครใช้บริการแอปพลิเคชัน SCB easy ช่องทางที่สองนะครับ สมัครผ่านวิธีการตรวจสอบใบหน้า เหมาะสำหรับท่านที่ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม บัตรเครดิต บัตรเดบิตอะไรต่างๆนะครับ สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ก็เสร็จสิ้นในการสมัครใช้บริการแอปพลิเคชัน SCB easy ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ผ่านช่องทางที่หนึ่ง สมัครผ่านบัตร เอส ซี บี นะครับ และช่องทางที่สอง สมัครผ่านการตรวจสอบใบหน้านะครับ หากท่านใดนะครับมีข้อสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจนะครับ วิธีการสมัครแอปพลิเคชัน SCB easy นะครับ ก็ช่วยกดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยนะครับ ทุกคำถาม ผมก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ทุกท่านนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆสมาชิก ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ